สวัสดีค่ะบัดนี้แป้งชุดแรกก็เฮากะรีดแล้วเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็จะมาซอยเด้อค่ะเด้อจ้ะยายติ๋วก็จะมาซอยมาหั่นจ้ะยายติ๋วจะบ่เฮ็ดเส้นยาวเด้อค่ะเด้อเวลาเฮาตักเฮาตักมันยากจ้ะอืมนี่นะคะยายติ๋วจะทำเส้นเท่านี้นะคะจ้ะเดี๋ยวเพราะว่าเครื่องเครื่องเฮ็ดเส้นยายยายเฮ็ดบ่ได้ละจ้ะอืมยายติ๋วก็จะเฮ็ดบ่เฮ็ดเส้นยาวค่ะอืมเวลาเฮาตักแล้วมันดีดใส่ใส่แขนจ้ะประสบการณ์มาหลายปีแล้วจ้ะ <laughs> นี่นะคะเส้นยายจะเฮ็ดเส้นส่ำนี้จ้ะอ่านี่ยายติ๋วก็จะซอยซอยเลยเด้อค่ะเด้อนี่จะซอยซอยให้มันเลยพับเขาเลยจ้ะแป้งแผ่นยายติ๋วนี่คือพับได้นะคะอ่าพับได้ซอยได้จ้ะนี่ค่ะจ้ะนี่คือในหัวนี่เฮ็ดออกมาจะได้ประมาณสี่โลกว่าหรือห้าโลแล้วค่ะเด้อจ้ะนี่ค่ะยายติ๋วจะเฮ็ดเส้นส่ำนี้นะคะคือมันจะตักง่ายจ้ะ
เก็บไป ไปกดเงินให้เอ้ยจะเบิดแล้วไปเงินเอ้ยเงินหน่อยเอ้ยเบิดแล้ว
นี่ค่ะ
จะเบิดกดตลาดแรง
อึ๊บนี่นะคะเด้อยายก็จะเฮ็ด
กดออกมาพันเก้า
อ่าอึ๊บ
มีอยู่สองพันสองแปดแปดเก้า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 
นี่จ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่คะพับเลยบ่ดังได้ซอยทีละเส้นจ้ะ
พันสองเอ้ยกดออกมาอันพันเก้าอืม
จ้ะ
มันเหลือติดเขาหักบัญชีสามค่ะจากสองร้อย
มา จ้ะอันนี้คือสูตรยายติ๋วนะคะลองผิดลองถูกมาจ้ะก็เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะ <laughs> ลองผิดลองถูกมานี่ค่ะเห็นปะคะมันจะบ่ติดกันเลยจ้ะเส้นยายติ๋วซอยออกมามันก็จะออกมาจังซี่ของมันเลยยายติ๋วจะเฮ็ดเส้นสั้นนะคะจ้ะเฮ็ดโรงทานเฮาเฮ็ดเส้นยาวคือเฮาขายบ่ได้จ้ะอืมเพราะว่าเวลาเราตักเวลาเราตักแจกนะคะมันจะกระเด็นใส่มือใส่แขนจ้ายายติ๋วเจอมาแล้วค่ะอุปสรรคอุปสรรคในการตักข้าวเปียกยายติ๋วเจอมาแล้วจ้านี่นะคะจ้า เฮ็ดเทิร์นกันจั่งซี้เลยค่ะ เทิร์นกันอย่างนี้เลยจ้ะ แป้งนวลเราก็ใส่ไว้นำกันจ้ะ บ่แม่นว่าบ่ใส่เด้อค่ะเด้อ อืม เพราะว่าเราซอยเราดันไปทางหน้าเด้อค่ะ เราพับเอาตรงนี่เข้าทางในไว้จ้ะ เส้นยายนี่ ถ้าใส่ตู้เย็นไว้จะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ อืม มาเด้อค่ะเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะ ไผอยู่ใกล้ก็มากินเด้อค่ะเด้อ ปีละครั้งที่ยายติ๋วเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ เส้นนี่ นอกจากเจ้าของอยากกินเฮ็ดกินเองจ้ะ งามบ่คะ ซอยออกมาก็จะเป็นเส้นจั่งซี้เลยจ้ะ อืม เอ๊ะ เห็นบ่คะ จะเส้น จะเส้นเท่านี้ละจ้ะ ยายจะบ่เฮ็ดเส้นยาวค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จั่งซี้เลยจ้ะ สวยบ่คะ เส้นยายติ๋ว ซอยออกมา คือเฮาซอยถนัดแล้วเนาะ เอา นี่จ้ะ เส้นที่ซอยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่เบิดดอกยายเอามาให้เบิ่ง ยายจะเฮ็ดคลิปสั้นๆจ้ะ จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะอันซอยจ้ะซอยเส้นข้าวเปียกนะคะ ยายติ๋วก็ซอยประมาณนี้มันก็จะได้อันนี้คือนวดชุดหนึ่งเด้อค่ะเด้อพอน้องพาวนวดชุดหนึ่งจะได้ประมาณเกือบห้าโลจ้ะก็จะได้นวดประมาณสี่หัวนะคะวันนี้จ้ะยายติ๋วก็ขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจมาเอาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อมากินบุญจ้ะบุญบุญพระเวทจ้ะบ้านแม่ติ๋วเอิ้นบุญพระเวทหรือบุญเดือนสี่บางบ้านบางบ้านก็เอิ้นบุญข้าวจี่เนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่อันนี้บุญพระเวทหรือบุญเขาพันก้อนจ้ะบ้านแม่ติ๋วเพิ่นก็ มื้ออื่นนี่มื้อแลงนี่เพิ่นก็จะงานเนาะค่ะเนาะงานบุญงานกองบุญจ้ะ เอ่อธรรมดาแต่กี้ท่านบ่มีวีวับเนาะมันก็จะมีหอไห มีรำวงชาวบ้านจ้ะมื้อแลงอันนี้บ่มีเด้อค่ะเด้อเพิ่นตัดออกไปเพิ่นก็จะมีพวกกันร้อนที่แม่ติ๋วไปเฮ็ดโรงทานนี่หมายถึงว่ากันร้อนบ้านนั่นบ้านนี้มามาสมทบบุญจ้ะคุมวัดบ้านแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะมาแล้วเพิ่นเอาต้นบุญมาฝากแล้วกับเพิ่นก็ได้มากินโรงทานจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
มื้อนี้เสียค่ากดสิบบาทเนาะ
ขอบคุณคนที่มาสนับสนุนมาทำบุญกับแม่ติ๋วด้วยนะคะ เอฟ ซี คน น่ารักทุกท่านนะคะ เพิ่นกับมีมี เอฟ ซี กะบ่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะเนาะกับมาซอยจะซื้อของซื้อหยังจัดยายติ๋วจะเฮ็ดข้าวเปียกโบราณจ้ะแล้วก็นึ่งลูกชิ้นจ้ะ นี่ล่ะคือยายติ๋วเฮ็ดแต่บ่แน่กะหลานเขาท่านหลานเขาบ่เฮ็ดน้ำยายติ๋วอาจจะมีน้ำนำถ้ามีน้ำแล้วก็ คือยายติ๋วก็จะบ่เฮ็ดน้ำจ้าอันนั้นอันอันเรื่องน้ำยายติ๋วก็บ่ขอเว้าเว้าไว้เนาะค่ะเนาะท่านบ่เห็นเฮ็ดก็คือบ่ได้เฮ็ดจ้ะ ถ้าไม่มีใครทำยายติ๋วบ่ยากจ้ะยายติ๋วเป็นร้านขายของชำเนาะยายติ๋วก็มีขวดน้ำอัดลมก็ขนออกไปเบิดเลยจ้ะก็ นั่นง่ายๆยายติ๋วเฮ็ดบ่ยากจ้ะเฮ็ดง่ายๆจ้า เอายายติ๋วก็ขอจบคลิปเด้อค่ะเด้ออันนี้คือซอยให้มึงเด้อค่ะเด้อเส้นยายติ๋วก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะสวยบ่คะ จ้ะ นี่ค่ะเส้นโบราณนะคะเส้นข้าวเปียกโบราณเส้นก๋วยจั๊บโบราณจ้ะนี่ค่ะ เออ จ้ะบ๊ายบายนะคะเลิฟเลิฟทุกคนจ้า